สวัสดีครับ เรามาดูพระ ประจำกายของผมนะครับ ที่ผมติดตัวทุกวันนะครับ เรามาดูกันครับ องค์แรกนะครับ อันนี้จะเป็น พุทธชินราช ปี 58 หรือ 55 ผมจำไม่ได้นะครับ หลัง รุ่นพปลนะครับเสาห้า พุทธชินราช กล่อง ยังอยู่นะครับ กล่อง พุทธชินราชจังหวัดพิษณุโลกนะครับ เขตเมือง เราก็มาดูองค์ต่อไปในอันนี้ผมเพิ่งได้มาล่าสุดนะครับ เหรียญเจริญพรบนหลวงพ่อทอง เจริญพรบน เหรียญหลวงพ่อทองนะครับ วัดบ้านไร่ ศิษย์เอกของ หลวงพ่อคูณนะครับ วัดบ้านไร่นครอำเภอด่านขุนทดนครราชสีมา อันนี้เนื้อฉนวนนะครับ เนื้อฉนวนสวยนะครับ ตัวหนังสือคม เก็บไว้ครับรุ่นนี้ในอนาคตก็ อาจจะฉุดไม่อยู่อย่างแน่นอน เรามาดูต่อไปนะครับ อันนี้เป็น หลวงพ่อโตวัดบางพลีใหญ่ในนะครับ หลวงพ่อโต อันนี้จะติดตัวหลังยันนะครับ หลวงพ่อโตวัดบางพลีใหญ่ใน อันนี้รู้สึกว่าผมจะได้มากับเพื่อน อยู่แถวๆบางพลีนะครับ เพื่อนสนิทกัน แล้วก็มาดูต่อไปนะครับ อันนี้เหรียญหลวงปู่ทิมเจริญพรสัตตามานะครับ ปี 58 รุ่น สร้างสะพานบ้านค่ายนะครับ รุ่นสร้างสะพานบ้านค่าย ต่อโค้ดระดับองค์ที่ 27 นะครับ เจริญพรสัตตามาอันนี้เพื่อน อันนี้ได้มาเพื่อนอยู่แถวจังหวัดระยองทำงาน เกี่ยวกับไฟฟ้าเหมือนกันนะครับ เพื่อนอยู่แถวบ้านค่าย เขาสายหลวงปู่ทิม อันนี้ก็ให้ของขวัญวัน ปีใหม่นะครับ ปี 58 เหมือนจะสนิทกันมากครับ คนนี้รู้สึกว่าจะขอบพระคุณ อันนี้เหรียญสร้างสะพานบ้านค่ายครับ อันนี้มีพิธีใหญ่นะครับ สำหรับชาวระยองและบ้านค่ายวัดละหารไร่น่าจะรู้นะครับ พิธีใหญ่สร้างสะพานข้ามแม่น้ำบ้านค่ายนะครับ เราก็มาดูต่อไปนะครับ อันนี้ก็เป็นเหรียญชาวเขา องค์นี้ก็ คนที่รู้จักเป็นช่างรับเหมาก่อสร้างสนิทกันนะครับให้มา เอาเอ่ยชื่อแล้วกันครับช่างมิ่งช่างมิ่ง เหรียญร9เหรียญชาวเขาแล้วครับผมมีเหรียญเดียว ใครให้มานี่ผมเก็บหมดนะครับ เหรียญชาวเขา ต่อ ตัวเลขครับตก106755นะครับ106755ต่อต่อต่อเต่าแล้วก็กอไก่นะครับ106755นะครับเลข เหรียญสมัยก่อนชาวเขาสมัยก่อนนั้นยังไม่มีบัตรประชาชนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นต่อไปนะครับหลวงพ่อเงิน อันนี้หลวงพ่อเงินรุ่นฟ้าคำลนนะครับ ผมเอาไปเอาที่เมื่อ ปี สื่อจะปี58หรือเปล่าไม่รู้แต่ผมเข้าวัดมาตัวนี้ก็ผมก็บูชามาประมาณ300ครับ กล่องยังอยู่นะครับกล่องเดิมรุ่นฟ้าคำลน หลวงพ่อเงินนะครับสวยครับลมดำ เขาก็มีพระประจำกาย ติดทุกวันจะประมาณ7องค์เดี๋ยวมาดูองค์ต่อไปนะครับ เนื่องจากอยู่ที่คอผมเองผมแฝนไว้เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ นี่นะครับที่ผมแฝนอยู่คอเพิ่งจะเลี่ยมใหม่กริกเนี่ยนะครับ เป็น หลวงพ่อเดิมนะครับปี2482รุ่นนี้สร้างย้อนยุคนะครับ หลวงพ่อเดิม ตัวหนังสือจะแบนๆเหลี่ยมๆนะครับตัวหนังสือ กีบดอกบัวก็จะเป็น5กีบนะครับ จะมีต่อโค้ดเหมือนจะย้อนยุคออกมาจากวัดหนองโพนครสวรรค์นะครับต่อโค้ดเลข9นะครับอยู่ฝั่งด้านซ้ายมือนะครับ ซ้ายมือขององค์หลวงพ่อเดิมนะครับต่อโค้ดหมายเลข9ครับ รุ่นนี้จะเป็นสร้างย้อนยุควิธีใหญ่อยู่เหมือนกันนะครับ อาจจะ มองไม่ค่อยชัดทักเท่าไหร่ นี่นะครับเหรียญเล็กนะครับเหรียญรูปไข่ เหรียญหลวงพ่อเดิมนะครับเนื้อทองแดงนะครับเนื้อทองแดง อันนี้พระประจำกายผมนะครับ งั้นแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ